ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางออกนอกสตูครับเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สุดๆเลยนะฮะตรงนี้นะอุณหภูมิร้อนจริงๆครับคำว่าร้อนก็คืออุณหภูมิร้อนของพลัดร้อยของเราครับท่านผู้ชมนะฮะที่นี่ร้อนฉ่าไปด้วยการที่ใช้พลัดร้อยกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวหลายจังหวัดครับท่านผู้ชมครับที่ใช้พลัดร้อยของเราจังหวัดชัยภูมิก็เป็นจังหวัดหนึ่งเลยทีเดียวที่ใช้พลัดร้อยของเราครับท่านผู้ชมวันนี้ทำไมผมถึงต้องพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ เราเคยออกอากาศไปแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่ได้ออกอากาศตรงนี้นะฮะซึ่งจะออกอากาศด้านหลังซึ่งเป็นแปลงมะม่วงแล้วก็หน่อไม้ของท่านอดีตท่านนายกนะครับของเทศบาลตำบลบ้านเดื่อ วันนี้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับของ ตัวแทนจำหน่ายพลัดร้อยที่จังหวัดชัยภูมิครับ บุคคลท่านนี้หลายท่านเลยทีเดียวครับที่เคยเห็นหน้าค่าตาของท่านเป็นอย่างดีเลยสำหรับแวดวงเครือข่ายแล้วก็แวดวงนักขายและแวดวงวงการเกษตรครับโดยเฉพาะพริกครับท่านผู้ชมครับเอาละวันนี้เนี่ยนะฮะผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่นอกเหนือจากการที่ผมมาแนะนำให้บุคคลหลายต่อหลายท่านได้รู้จักนะฮะบุคคลท่านนี้กันแล้วยังรู้นะฮะในเรื่องของการปลูกพริกด้วยนะฮะในการใช้พลัดร้อยของเราว่าดีแค่ไหนในการแช่เมล็ดพันธุ์ในการฉีดตั้งแต่เริ่มต้นในการเพาะพันธุ์เลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเอาละก่อนจะไปถึงจุดจุดนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะฮะบุคคลท่านนี้กันเลยแต่อีกบุคคลท่านหนึ่งนะคุณผู้ชมเคยเห็นเคสท่านไปแล้วแต่วันนี้พามาดูอีกหนึ่งรอบครับท่านผู้ชมครับไปสวัสดีทั้งสองท่านกันเลยครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมนะฮะขอขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะฮะแหมอากาศดีจังเลยครับท่านครับ
ครับ
นะฮะหลายท่าน
ที่นี่อากาศสวย
ฮะอากาศสวยครับหลายท่านที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีเลยหลายท่านเคยคุ้นหน้าคุ้นตาท่านเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ
กับแนะนำตัวให้ผมอีกสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมหลายคนที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยยังอาจจะไม่รู้จักท่านบางส่วนก็มีครับท่านครับอ่า
ครับ
ฮะ
ผมเผด็จเวชบุตรนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนก็รับราชการแต่ตอนนี้ออกมาเต็มตัวแล้วนะครับ
ฮะ
คือมาทำการเกษตร
ฮะ
เพราะค่อนข้างมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญมาทำเกษตรอินทรีย์ด้วย
ฮะ ครับ
แล้วก็มีตลาดส่งแน่นอนด้วย
อืม
แล้วเป็นกลุ่มเกษตรกรซึ่งได้รับความร่วมมือจากท่าน
ฮะ
อดีตนายกองค์การ
ครับ
นายกเทศบาล
ครับ
ตำบลบ้านเดื่อ
ตำบลบ้านเดือ
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ไม่ได้เดินทางมาวันนี้ก็มีรองนายกตำบลบ้านบัวกับ
นะฮะ ฮะ ครับ อืม
นายก
ครับ
นนทองกับกุลเลาะ
ฮะ ครับผมอืม
ที่ ทำอยู่ด้วยกัน
ทำอยู่ด้วยกันนี่นะนะท่านครับอืม
ครับอยู่ด้วยกัน คือทำแล้วมันมีความสุข
มีความสุขเรียนถามท่านย้อนหลังนิดนึงครับอดีตท่านคือรับราชการเกี่ยวกับตำแหน่งอะไรครับท่านครับ
ผม ผมอยู่ปกครองครับเป็นปลัดอำเภอครับฝ่าย
อยู่ อ๋อเป็นปลัดอำเภอฝ่ายปกครอง
ครับ ครับอยู่ป้องกันครับ
อ๋อ ป้องกันเมื่อกี้นี่ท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 ่านบอกมาว่าหันมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมันไปใช้เคมีกันหนักหรือว่ายังไงครับท่านครับ
คือภาพรวมแล้วนะก็ตั้งใจตั้งแต่ตอนต้นแล้วพอพอเรารับราชการได้สักสักพัก
อืม ครับ อืม
สักพักหนึ่ง
อืม
นะเราจะถึงจุดอีกจุดหนึ่งของเรา
เออ
แต่ทีนี้ด้วยการที่ครอบครัวของผมเป็นชาวไร่ชาวนา
อืม ครับ ฮะ
แม่บ้านก็เป็นชาวไร่ชาวนาก็
ครับ อืมอืม
เราพอมีที่มีทางอยู่บ้างเอ๊ะพอไปไร่ไปนาไปทำการเกษตรแล้วมันมีความสุข
อืม อ๋อครับท่านครับ
ถามว่าถ้าเราจะทำสองอย่างได้ไหมแต่มัน
อืม
งานค่อนข้างหนักนะคืออย่างน้อยก็
ครับอืม
อย่าคิดว่าไปเอาเปรียบโน้นเปรียบนี้เลยคือคือคือเลือกมาไอ้ที่ตรงนี้เรามีความสุขดีกว่า
อ่าอ่าอ่า คือท่านท่านเปรียบเทียบเหมือนว่าตอนรับราชการในงานก็หนักพอสมควรอยู่แล้วแต่พอมาทำด้านการเกษตรโดยครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งก็คือว่าท่านพอมาเอ๊ะรู้สึกอิ่มตัวตัวเองเนี่ยมาดูตรงนี้เนี่ยมีความรู้สึกมีความสุขกว่าการอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ ครับ
อ๋อครับท่าน
ก็เป็นการช่วยชาวบ้านเหมือนกันคืออยู่ตรงโน้นเราก็ช่วย
อืม อืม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  ครับ ฮะ
อยู่ตรงนี้เราก็ช่วยที่จริงนี่กลุ่ม
ครับ อืม
กลุ่มของเราที่ร่วมกับท่านนายกเนี่ย
ครับผม
มีหลายร้อยคนเหมือนกันแล้วก็ของเราเนี่ยส่วนมากจะไปทำสินค้าปลอดภัยออกสู่ผู้บริโภค
อ๋อครับ อืม ฮะ อืมเนี่ยคือประเด็นเลยเมื่อสักครู่เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่อ่าผมเข้ารายการเนี่ยท่านท่านอ่าปลัดได้เอาใบใบหนึ่งให้ผมดูตอนนี้จะโชว์ได้ไหมฮะเนี่ยท่านครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ได้เนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงาน
อยู่ อยู่ อยู่อยู่อยู่ที่รถครับ
อยู่ที่รถนะฮะอันนี้ก็เอากันสดๆตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับที่ที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้คือใบนี้เป็นใบการการยืนยันนะท่านท่านปลัดครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูทีนี้เรียนถามท่านอดีตนายกเมื่อ
ครับ ครับผม
เทปที่ผ่านมาได้ออกอากาศไปแล้วครับท่านครับในเรื่องของการใช้หน่อไม้เนาะท่านครับ ทีนี้อยากจะเรียนถามท่านนายกครับว่า เพื่อเราไม่ได้ถามเนาะในที่ผ่านมาว่าท่านเองก็ ถือว่าเป็นบุคคลระดับตำบลเลยนะฮะในเทศบาลท่านเปิดร้านเกษตรด้วย รู้สึกยังไงกับการเปิดร้านเกษตรหรือว่ายังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะครับกับผมก็ นายประเทืองธรรมโชตินะครับนะอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเดือ นะครับ ก็หลังจากที่ว่างเว้นนะครับจาก การรับใช้ประชาชนมานะครับก็ปีหนึ่งเศษนะครับ
ครับ อืม
ก็มาทำอาชีพ
อืม
การเกษตร
อ่าฮะ
แล้วก็ เพราะว่าอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพที่
ครับ
พ่อแม่เราทำมา
ครับ
มีความผูกพันนะครับ
อืม
ก็คงจะเป็นอาชีพที่รักด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็ เราก็อยากจะช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งเราเคยเคยเป็นผู้นำอยู่นะครับก็ ในช่วงจังหวะที่ว่างเว้นนะครับเราก็ต้องหาทางที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับ การทำการเกษตรอย่างเดียวนะครับถ้าเรา นะครับไม่แนะไม่มีโอกาสที่จะแนะนำ
ฮะ
นะครับเกษตรกรหรือประชาชนนะครับ
ฮะ
โดยนะครับเราไม่เกิดร้านค้าอย่างเงี้ยนะครับเราไม่เสนอสินค้าไม่มีตัวอย่างสินค้าขาย
ครับ ฮะ
นะครับโอกาสที่ประชาชนจะไปซื้อ
ครับ
นะครับสินค้า
อือฮึ
จากที่อื่นนะครับอาจจะ
ฮะ
ไม่รับคำแนะนำเท่า
อ๋อดีเท่าที่ควรเหมือนกับว่า
ที่ดีเท่าที่ควร นะครับคือเขาต้องต้องการอยากขายอ่ะ
บังคับ เออต้องการอยากขายคือบังคับซื้ออะนะท่านท่านท่านปลัดครับจะเป็นประมาณนั้นอืมส่วนมากจะเจออย่างนั้นจริง
นะครับ ครับ ครับ ครับจะเป็นประมาณนั้น นะครับเราก็เลยเออเราน่าจะเปิดร้าน
ๆอ๋อครับ
นะครับเพื่อที่จะมา ช่วยเหลือประชาชนได้ตั้งแต่การซื้อโยกยานะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆ
ครับ ครับ อืมเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาวางที่ร้าน
ครับ ครับที่ที่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะเน้นไปทางด้าน
นะฮะ อินทรีย์
อินทรีย์
อ๋อ
นะครับด้านอินทรีย์แต่เราก็มีเคมีให้เลือกใช้อยู่
อ่าครับพอมีบ้างพอมีบ้างก็ติดร้านไว้ <chuckles>
นะครับพอมีนะครับ ครับถ้าไม่มีเลยก็มันก็อาจจะไม่ได้ขาย
เออนะ ใช่ครับใช่ครับนะ
นะครับเพื่อที่จะเลือกเลือกเกษตรกรเข้ามา
อืม แต่ก็มีทางเลือกให้เกษตรกรแหละครับก็แต่ว่ามาเราก็แนะนำเขาเขาถูกต้องอืม
นะครับ ครับครับต้องแนะนำ ครับแนะนำเขา ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่ของเขาอยู่
อ๋อครับครับครับ
ซึ่งก็มี อยู่เหมือนกันนะครับที่ที่ให้ความสำคัญกับเกษตรอินทรีย์
ฮะ อืมฮะ
นะครับแต่ก็ยังไม่มากเกินไปแต่คิดว่าในอนาคตก็คงจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึครับ
นะครับ แล้วก็
ทีนี้โดยส่วนตัวจริงๆแล้วตอนนี้ท่านอ่าอดีตท่านเป็นนายก
ครับ
เนาะทีนี้
ครับ
ตอนนั้นก็คือว่างเว้นละ
ครับ
ว่างเว้นละพอหลังจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บเห็นบอกว่ามาปลูกในเรื่องของพริก
ครับ ครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างครับเนี่ยของของท่านท่านท่านนายกเองป่ะฮะเนี่ยของของท่านเอง
ครับ อ พอดีนะครับก็ได้รู้จักกับ
อืม อ่า
หัวหน้าเผด็จนี่แหละนะครับท่านก็
ครับผมท่านหัวหน้าประเด็จ ครับ
เอาพริกมาส่งเสริมนะครับท่านก็อาจจะไม่รู้จักคนในตำบลบ้านเดือมากนักนะครับท่านก็อาศัยว่าเออมา
อืม ครับ อืม
รู้จักกับผม
ครับรู้จักกับท่านอดีตนายกเนี่ยเป็นการส่วนตัว
นะครับ ครับ ครับก็เลยเข้ามาประสานว่าจะมีพริกเข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกร
อ่าฮะ ครับ อืม
นะครับก็ดีนะครับผมบอกว่าอันไหนที่คือตัวนี้ก็คือปัญหาของเกษตรกรคือเรื่องตลาดเนาะ
อืม อ๋อครับ
นะครับก็ไปปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ
ปลูกแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน
เขาจะถามเป็นประจำตอนเป็นนายกนะครับ
อ๋อฮะ
ทีนี้พอท่าน
ครับ
หัวหน้าเรานะนำตัวนี้เข้ามานะครับบอกว่ามีประกันราคาด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเออมันตอบโจทย์ตรงนี้
ครับ อืม ฮะ
นะครับก็เลยเอาละเรามาส่งเสริมกันนะครับซึ่งก็
ครับ
ก็ปลูกกันนะครับแรกๆเลยนะครับก็
ครับ อืม
ก็มีปัญหาในในเรื่องของการเพาะกล้า
อ๋อเพาะกล้าอืม
เนาะ นะครับเพาะกล้านะครับ คือมันมันเกิดไม่ ไม่ไม่สม่ำเสมอ
ไม่สม่ำเสมอ
นะครับคือฟันหลอ
อ๋อ
นะครับมันมันจะมีหลุมที่มันไม่เกิดเกือบเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ อันนี้คือของของท่านท่านอดีตนายกเนาะนะฮะอันนี้คือท่านกำลังเพาะเลยเพาะเม็ดเลย
ครับ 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 ครับ
นะฮะนี่คือเห็นบอกว่าแปลงแปลงนี้เนี่ยท่านหัวหน้าปลัดเองเนี่ยท่านนั่นแนะนำในการใช้ตั้งแต่แช่เลยใช่ไหมท่านครับ
ครับ
แช่นี่
อ่า
คือคือเรามีสองเวอร์ชัน
ฮะฮะ
ครับ
ครับ
ฮะฮะยังไงครับท่านครับอ่าต่อครับ
เรามีสองเวอร์ชันคือเวอร์ชันหนึ่งคือไม่แช่
ครับ อ๋อเวอร์ชันหนึ่งไม่แช่
ครับไม่แช่
พัดร้อยของเราเนี่ยนะ
ครับไม่แช่
อืมอืมฮะฮะ
อีกเวอร์ชันหนึ่งนี่ที่จะเห็นในภาพนี่จะ
ครับ อ่า
แช่เมล็ดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งคืนแล้วก็เอาออกมาไว้ในห้องน้ำเราอ่ะ
อืม อืม
อีกสองวัน
ครับ
ค่อยเอามาหยอดหลุม
อืมฮะ
ก็ดูว่าไอ้นั่นมันได้ผลเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
อืมอืม
ไอ้ที่ไม่แช่นี่จะได้ประมาณ
ตรงไหนฮะ ตัวไหนฮะ
ตัวนี้ครับ
อ๋อที่เห็นที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ที่เห็นกำลังขึ้น
ที่เห็นกำลังขึ้นเนี่ยนะฮะ
คือ สี่ห้าวันครับคือคือเป็นถั่วงอกหมดแล้วล่ะตอนนี้
อ๋อ อ๋อคือคือคืออันนี้เนี่ยอ่าเรียนเรียนท่านผู้ชมนะฮะที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือว่าคือกระบวนการวันนี้ที่ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่ให้เห็นกระบวนการการปลูกพริกนะฮะ
ครับ
กันเลยว่าตั้งแต่การแช่เม็ดเลยอ่ะท่านครับ
แช่เม็ดเลยครับ
นี่คือพริกพันธุ์อะไรฮะท่านครับ
อ่าตรงนี้เป็นมันดำเนินครับ
มันดำเนินเรียกว่ามันดำเนิน
ครับที่ ครับที่เอาไปทำพริกซอสที่ที่เราทาน
ครับ อ๋อซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ซอสพริกครับ
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยจะเน้นส่งที่
อืม ฮะ
ตลาดที่เขาขายเคมีให้เราเยอะๆคือทางฝรั่งซะเป็นส่วนมาก
ครับ
คือเขาเอาเคมีมาขาย
อ๋อ
แต่เวลาซื้อเราต้องซื้ออินทรีย์กลับ
ต้องซื้ออินทรีย์เอ๊ะแปลกเนาะประเทศไทยเรา
ต้องซื้ออินทรีย์กลับ
<laughs> คือผลผลิตที่ออกไปต้องเป็นอินทรีย์หรือออร์แกนิกเท่านั้น
ครับ
แต่ส่งเสริมให้เอาเคมีเข้ามาขายในประเทศ
เอาเอาเอาเคมีมาขายทางโน้น
<laughs> โอ้โห
เราก็เลยว่าเอ๊จะทำยังไงถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ย
อ่าฮะ อืม
อ่าชาวบ้าน
ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ค่อนข้าง
อืม
ส่งสินค้าให้กับตลาดไทย
ครับ
ให้กับสี่มุมเมือง
ฮะ
ให้กับราชบุรีส่วนหนึ่ง
โอ้โหสามจังหวัดนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ ทีนี้ว่า จะทำไงหนึ่ง
อืม
ใช้เคมีเยอะสุขภาพไม่ค่อยดี
ครับ
สองโดนกดราคาเพราะไม่รวมกันเป็นกลุ่มต่างคนต่างทำมีพ่อค้า
อ่า ต่างคนต่างทำอ่าพ่อค้าคนกลางก็วิ่งใครวิ่งมัน
คนกลาง ครับ
นะฮะ
ทีนี้พอเราเข้ามาร่วมมือคือเราตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ อ๋อครับท่านครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเน้นที่คุณภาพของสินค้าได้เราเน้นที่สินค้าปลอดภัย
อืม ฮะ
ได้
ครับ
แล้วรวมตัวเยอะ
อืม
ตลาดก็ เราอาจจะไม่ได้มากแต่
ครับ
ความแน่นอนมันมันเริ่มเกิดขึ้นกับเกษตรกรที่ ตั้งใจที่จะ
ครับ
จะจะทำนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะเดี๋ยวนี้ส่วนมากเนี่ยมัน
อืม
ของอีสานเนี่ยมันมันเกือบทุกจังหวัดแล้วมันจะมีตั้งแต่ผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่
อืม ครับ
ถ้าเรามาทำพริกพริกเล็กพริกขี้หนู
ฮะ
ปัญหาแรงงานมันเกิดขึ้นแล้ว
อื ม
กิโลหนึ่งก็ตกประมาณสิบบาทสิบสองบาทนะนะท่านนายก
อืม อืม
แต่ พริกตัวนี้เนี่ย
ครับ
สามารถเก็บในครอบครัวได้
ครับ
เราประกันราคาให้ด้วย
อืม
แล้วก็เน้นว่า คุณหยุดเคมีได้ไหม
อือฮึ
ถ้ามีปัญหาอะไรมาคุยกัน
อ่า
อ พอทีนี้ พอรู้จักอะกับเฮียเซยที่กาฬสินธุ์
ครับอ่าที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับ
วันนั้นก็ไปเจอทีมงานคือเมื่อก่อนผมก็ทำงานอยู่ค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งนะหลัง
อ่านะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นี่คือที่มาที่ไปนะฮะท่านผู้ชมครับกำลังจะเรียนถามท่านอดีตท่านปลัดนะครับดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วพัดร้อยเนี่ยเราเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วก็จับพัดจับผูจริงๆแล้วเนี่ยพัดร้อยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นฝาแดงละแต่เผอิญตอนนี้เราเป็นรุ่นฝาเขียวนะฮะซึ่งซึ่งท่านปลัดเองเนี่ยท่านอดีตเองเนี่ยท่านอดีตปลัดเองเนี่ยก็
ครับ
อยู่บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งเสร็จแล้วก็เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของพัดร้อยเนี่ยตอบโจทย์กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยตัดสินใจจับมือกับพัดร้อย
ครับ
นะฮะก็คือไปจับมือกันที่อำเภอสมเด็จ
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
นะฮะอ่ะทีนี้ที่มาที่ไปยังไงต่อฮะท่านครับ
เอ่อคือเอามาใช้ก่อน
ครับ
อ่าสินค้าเกษตรถ้าถ้าทั่วไปมันก็คงไม่เต็มร้อยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันใช่ไหมครับ
ครับท่านครับใช่ครับ
ทีนี้พอเอามาแล้วอย่างอย่างของชัยภูมิของเราเนี่ยส่วนมาก
อืม อืม ฮะ
อ่ามัน เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นพืชระยะสั้น
อือฮึคือแป๊บเดียวเก็บแป๊บเดียวเก็บ
ครับ
อืม
อย่างแตงโมนี้ก็สองเดือน
อ่า
แตงไทยก็ประมาณสามเดือน
ครับ
พริกก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดสิบห้าวันก็เริ่ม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 เก็บแล้ว
เริ่มเก็บละ ฮะ
แต่ทีนี้เอามาครั้งแรกเลยเนี่ยเอามาจากเฮียเสยเฮียเสยให้ผมมาขวดหนึ่งผมก็มาลองพริก
ครับ ฮะ ครับ
อยู่ที่นนทองใต้
โนนทอง <laughs> อ่าฮะ
เขื่อนเขื่อนห้วยขวาว ทีนี้ มันจะมีแปลงไร่หนึ่งคือฉีด ฉีดฉีดวันฉีดวันนี้อีกพรุ่งนี้ไปเก็บเพราะว่าเขา
ฮะ ฮะ ครับ
มันเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ก็เอาไปเสนอให้พ่อค้าดูพริกที่ไม่ฉีดกับพริกที่ฉีดเนี่ย
อืม อือฮึ
สีมันแตกต่างกันมันจะมันมันกว่าสีสดกว่ามันน่า
เม็ดพัดร้อยนี่คือจะสีสดกว่า
สีสดกว่า
มันวาวกว่า
ครับ
อ่าฮะ
ก็ ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับว่าดูที่ใบพริกเราตอนนี้นะครับไอ้นี่ขนาดเราฉีดมาประมาณ
ฮะ อืมอืมอืม ครับ
สามสี่ วันแล้วนะ
อืม
คือ ถามว่าเว้นทำไมเว้นนานเพราะว่า
ฮะ
ตามปกติแล้ว
ครับ
ถ้าไม่ติดงานวันนี้
อืม
ก็คงไปส่งเพราะว่าเขาเตรียมแปลงไว้แล้วอยู่ที่
ครับ อ๋อ
ตำบลท่าใหญ่
ครับ
อำเภอหนองบัวแดงตรงนี้มันจะมีล็อตนี้มันมีประมาณ หกหมื่น แต่จะได้ไปประมาณ สองหรือ สามหมื่น ต้น
คือจริงๆแล้วอ่านี่คือเกี่ยวกับในเรื่องของตัวต้นพันธุ์
ครับ
นะต้นพันธุ์คือท่านท่านปลัดกับท่านท่านอดีตท่านนายกเนี่ยคือปลูกร่วมกันคือลงแปลงร่วมกันแล้วเอาไปส่งให้กับลูกไร่เรา
ครับ
อ๋อ แล้วแปลงแปลงนี้ตรงนี้เนี่ยเพาะพันธุ์ตรงนี้ซึ่งซึ่งเพาะจากกระถาดด้วยนะฮะจากถาดด้วย
ขาดสองร้อยครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าไม่ได้แช่เม็ดอันนี้คือไม่ได้แช่เม็ดใช่ไหมท่านท่านท่านอดีตนายกครับ
ไม่ ไม่ไม่ได้แช่ครับ
ไม่ได้แช่ตรงนู้นถึงจะแช่อ่าตรงนู้นถึงแช่ตรงนั้นคือตรงนู้นจะแตกต่างกันตรงที่ว่าอันนั้นจะขึ้นเสมอดี
ครับ
ครับ
เนาะแต่อันนี้นี่คืออาจจะเสมอมั่งไม่เสมอมั่งตามธรรมชาติของเขาแต่ดูสังเกตที่ใบว่าใบมันยังมันวาวเงานะฮะแล้วเขียวธรรมชาติ
ครับ
อืมอันนี้คือฉีดไปทั้งหมดกี่หนนะฮะเนี่ยพันเนี่ยท่านท่านฉีดยังไงคือท่านเพาะยังไงเริ่มต้นบอกเกษตรกรหน่อยฮะ
เอ่อ อ่าวิธีการเพาะอันนี้ก็เดิมๆอยู่เนี่ยครับเดิมๆอยู่คือเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ
อืม ฮะ เอาเมล็ดพันธุ์
ลงไปที่ในหลุมเลย
ในหลุมในหลุมช่วยเขาเลย
แล้วก็ แล้วก็เอาพิษมอสอ่า
ครับ
ปิดทับไว้
ครับปิดทับไว้
ครับก็รดน้ำแค่นั้นเอง
รดน้ำแค่นั้น
ครับ
ทีนี้กี่วันฮะถึงถึงได้ใช้
ก็ประมาณสักมันเกิดขึ้นมาสักแตกใบจริงอะเนาะแตกใบจริงสักสองใบนี่ก็
แตกใบจริง ครับก็เริ่มฉีดเลย
อ่า ให้ปุ๋ยด้วยแล้วก็ฉีด
อ๋อให้ปุ๋ยด้วย
ด้วยแล้วก็ฉีดทางใบด้วยด้วยครับครับ
อ๋อ ครับผมอ่านี่คือฉีดไปแค่หนเดียว
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้คือคือคือกล้าเขาเนี่ยคือคือคือฉีด
ครับครับ
เร่งเร่งเร่งไม่ได้
ไปแค่หนเดียว
ครับ
อ่าเร่งไม่ได้นะเร่งไม่ได้
คือ คือเวลาไปปลูกแล้วมีปัญหาทันที
มีปัญหาทันทีคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมให้ทีมงานดูนิดนึงนะฮะผมผมจะให้ดูว่าถาดเนี่ยนะฮะสังเกตดูเวลาผมดึงปุ๊บเนี่ยท่านท่านท่าน ท่านทั้งสองท่านครับ มันดังกึดๆเลยคุณผู้ชมลองดูฟังเสียงนะฮะ ดูนะฮะเนี่ยฮะลากมันลงไปแล้วครับ เนี่ยดูสังเกตดูกึดกึดเลย นี่คือฉีดไปแค่หนเดียวแต่ตามธรรมชาตินะฮะท่านผู้ชมครับคือตรงที่ว่าอ่าพันธุ์พริกที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยคือธรรมชาติเห็นได้ชัดเลยว่า ใบเนี่ยมันมันวาวเงาก็จริงแต่มันจะมีรูของตัวหนอนก็เรียกว่าตัวอะไรนะ ตัวแมลง
ครับตัวแมลง
ยังคงเข้ามารบกวนอยู่นิดนึง
เพราะว่าที่นี่เราเน้นทั้งอินทรีย์อย่างท่านนายกนี่
อืม อินทรีย์ ครับ
มีคุณแม่ที่มีอายุกว่าแปดสิบแล้วแล้วก็มี
ครับเคยออกอากาศกับเราไปละ
ครับแล้วก็มีลูกเล็กๆอีกสองคน
โอ้โหคือใกล้ไม่ได้เลยนะ
ทีนี้ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอืม
ถ้าเราเอาเคมีมาก็
อืม
ก็เหมือนผ่อนส่งแล้ว
ฮะฮะ
ตอนนั้นอ่ะ
อื
เราก็เลย
ม ครับ
อืมจะทำไงให้คนที่อยู่ ปลอดภัยที่สุด
ครับ
แล้วก็อย่างน้อยๆนี่
อืม
ส่วนมากถ้าร้านขายเคมีภัณฑ์เนี่ยคนที่มาก็เบ้นหน้าหนีไม่ไม่อยากจะมาเพราะ
ฮะ อ่าฮะเพราะ
เข้าเข้าถนนมาจะได้กลิ่นเลย
จะได้กลิ่นละ
ครับ
ครับกับเคมีอือฮึ
ทีนี้ของเรา เรามาเน้นที่อินทรีย์
ครับ
เรามาเน้นที่อินทรีย์คนที่เข้ามาก็สบายใจ
อืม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 
อย่างพวกเราเข้ามานั่งทานข้าวทานน้ำทานกาแฟก็
ครับ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยสบายๆ
ครับ ก็สบายใจ
นะฮะ เนื่องจากเวลาจำกัดครับท่านครับทีนี้เนี่ยตอนนี้คือเราคือกระบวนการคือตรงนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่รู้จักพัดร้อยทีนี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะแช่ดีไหมวิธีแช่แช่อย่างไรเมื่อกี้นี่ผมสรุปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือว่าอ่าอันนี้เนี่ยที่ท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดเนี่ยได้เพาะเม็ดตรงนี้คือสองแปลงเห็นได้ชัดเลยอันนี้คือฉีดหนเดียว
ครับ
ประมาณถ้าแตกใบจริง สองสาม ใบ
ครับ
แล้วอันนั้นคือใช้แช่เลย
ครับ
ทีนี้ผมย้อนถามแทนคุณผู้ชมนิดนึงครับการแช่ตรงนั้นน่ะแช่ยังไงครับสรุปนิดนึงครับท่านครับ
เอ่อคือปริมาณ
อืม
พัดร้อยของเรานะครับ
ครับ
ใส่แค่หนึ่งซีซี
ฮะหนึ่งซีซีเท่านั้น
หนึ่งซีซี ฟังนะครับหนึ่งซีซีนะครับต่อน้ำก็ประมาณขันอาบน้ำเราก็จะได้ประมาณหนึ่งลิตร
ฮะ ครับอืม
หรือถ้าใครมีขวดขวดเปล่าตรงนี้ก็ก็ใส่น้ำเต็มเนี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็ใส่แค่
ฮะ
ย้ำนะครับว่าแค่หนึ่งซีซีเท่านั้น
ครับ อืม
เพราะถ้าเกินนั้นไปเม็ดจะฝ่อ
อ๋อ
มันจะมีปัญหานะครับ
อ่า
เม็ดเม็ดเขาจะไม่นั้นแล้วก็แช่แค่แค่คืนเดียวไอ้นี่เฉพาะเม็ดพริกนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวนี่ก็
อือฮึ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงสักอะไร
อ่าแค่นั้นพอสักชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงอือฮึ
น่า ครับครับน่าจะพอแต่พริกนี่มันจะส่วนมากมันตากแห้งแล้วเม็ดเม็ดมันจะรีบนะ
อืม อ๋อครับท่านครับ
อ่าพอได้หนึ่งคืนแล้ว
คือแช่กับน้ำไม่ได้หนึ่งคืนเลยใช่ไหมครับท่านครับอ๋อ
ครับ หนึ่งคืนแล้วก็เอาขึ้นอีกสองคืน
เอาขึ้นมาอีกสองคืนเอาขึ้นมาสองคืนนี่ต้องตากแห้งอะไรไหมครับท่านครับ
อ่าอยู่ในผ้าขาวบางอ่ะนะ
ไม่ไม่
อยู่ในผ้าขาวบางเอาขึ้นมาแล้วมาไว้ผ้าขาวบาง
คืออยู่ในขาวบางอยู่ในห้องน้ำ ไว้ใน ครับก็คือตอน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 เอาไปจุ่มแช่น้ำก็เป็นผ้าขาวบางนั่นแหละ
ตอนแช่ เป็นผ้าขาวบางอ๋อ
ครับดึงขึ้นมาก็ไปไว้ในห้องน้ำที่ที่มีความชุ่มชื้นอ่ะนะสักสอง
ก็คืออยู่ในร่มอยู่ในร่มอุ่นๆหน่อยคือชื้นๆหน่อย
ครับในร่มครับ ชื้นชื้นหน่อย
อ่าประมาณนั้นอีกหนึ่งอีกสองคืนเหรอฮะ
สองคืน สองคืน
แล้วก็เอามาเอามาเอามาเพาะที่
เอามาลงที่
ถาดเลย
ถาดเลย
อ
ถาดเลยื
ม
น้ำน้ำที่เหลือเราก็ผสม
ฮะ อ่าน้ำที่เหลืออย่าอย่าไปทิ้งนะ
ที่โอ่ง ครับเอาเอาเอาไว้โอ่งน้ำเราเลย
เออ
เวลาเราเพาะเสร็จเราก็จะ พอเอาผ้าผ้ามาคลุม
ครับ ฮะ
ผ้ามาคลุมเอากระสอบป่านมาคลุมเสร็จเราก็ก็ราดไปเลย
ครับ ก็ราดได้เลย
ครับ
อืม
ก็จะได้ประมาณสักน้ำประมาณร้อยลิตรนะนะ
ครับ
คือใส่มากไม่ได้
อืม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 
คือของมันดีอยู่แล้ว
ฮะ
ยังไงก็ไม่จำเป็นต้องต้องไปใส่ให้เยอะแยะใช้หนึ่งซีซี
<laughs> ครับ ครับ
มันได้ผลเท่ากับสิบซีซีแล้วทำไมไม่ประหยัดมาใช้หนึ่ง
อ่าฮะ ทำไมไม่ประหยัดล่ะอืมครับ
ครับ
แล้วนี่ฮะท่านครับมีอยู่อย่างหนึ่งที่ที่เมื่อสักครู่นี้ทีมงานเอามาให้ดูนี่คือเป็นใบอะไรฮะท่านครับเดี๋ยวให้ทีมงานดูนิดนึงนะฮะให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
ครับไอ้นี่เป็นใบสินค้าปลอดภัยของผม
ฮะ
อ่าร่วมกับนายกนี่มีประมาณ
ครับ
ห้าสิบหกสิบ ราย
โอ้โห
คือคนที่จะทำสินค้าหนึ่งสุขสุขภาพต้องดี
ฮะ ครับ
สุขภาพต้องดีแล้วก็
อือฮึ
ทำของที่มีคุณภาพ
อืม ออกไปจำหน่ายเท่านั้น
ครับ
ถึงจะได้ใบนี้ออกมา
ครับ
กรมวิชาการทางการเกษตรนะฮะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอรับรองฉบับนี้ว่านางนี้นี่นี่นี่นะฮะสถานที่ตรงนี้ระบบการควบคุมปฏิบัติทางการเกษตรสำหรับพืชนะฮะ จี เอ พี เนาะนะรับรองตามนี้ตามนี้แปลงนี้ตามนี้หนึ่งไร่ โอ้เป็นตัว คิว คือคือคุณผู้ชมแค่เห็นแค่ตัว คิว นี่คือคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือการปลอดภัยปลอดสารพิษแล้วล่ะ นะแค่ตัวนี้
ครับ ครับ
นะฮะก็เห็นได้ชัดตัวนี้แปลง่ายๆเลยท่านผู้ชมครับเป็นเป็นเกษตรอินทรีย์นั่นเองนะฮะโอ้โห ถือว่าครบถ้วนนะท่านผู้ชมครับสุดท้ายนะฮะช่วงนี้ครับท่านครับในฐานะที่ท่านเองก็ได้มาร่วมนะครับครอบครัวเดียวกับพลัสร้อยของเราแล้วนะฮะแนวทางครั้งต่อไปแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรที่อยู่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะฮะซึ่งชมรายการของเราอยู่เยอะเลยท่านอยากจะแนะนำอะไรกับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิบ้างและติดต่อได้ที่ไหนหรือยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับคือในเขตจังหวัดชัยภูมิของผมไม่ได้มาทำพริกอย่างเดียว
อืม ครับ
ของผมจะมีข้าวหอมนิล
ฮะ
ข้าวไรเบอรี่
อืม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ที่ส่งโรงงานอยู่ในขณะนี้
ครับ
ถ้าใครคิดว่าจะทำ
อืม
มาร่วมทำอินทรีย์ด้วยกันเนี่ย
อือฮึ
ไม่ขัดข้องนะ
ครับ
โทรมาปรึกษาก็ได้
ครับผม
ผมไปดูแปลงให้ไปวัดค่าดินค่าน้ำให้
ไปได้หมดเลย
ครับ
ครับ
ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ขอให้มีความจริงใจว่าจะทำเกษตรอินทรีย์เหมือนกัน
ฮะ ครับ อือฮึ
แต่ถ้าจะทำเคมี
อืม
ถ้าย้อนไปว่า
อืม
ถ้าคนที่ปลูกพริกให้เรากินหรือปลูกข้าวให้เรากินหูเหลืองเหลืองใกล้จะตายแล้วถามว่าคนที่จะซื้อเขาก็คงไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันมีแต่เคมีใช่ไหมครับ
อืม ฮะ ครับ อืม ครับผม
เรามาทำสินค้าปลอดภัยดีกว่า
อินทรีย์ อืม อืม
ถึงจะได้น้อยแต่เราก็มีความสุขทั้งครอบครัว
ครับ เบอร์โทรครับท่านครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์ แปด หก
ครับ
แปด หก เจ็ด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์
ครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ครับสองเบอร์ครับ
ครับ สองเบอร์นี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็ขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าจอแล้ว
หรือจะ ถ้าผมอยู่ในพื้นที่บนเขา
นะฮะอ่า ฮะ
ก็โทรมา
ที่เบอร์ท่านอ่านายก
เบอร์ท่าน นายก
ครับอีกเบอร์นะครับท่านครับ
อ่าศูนย์แปดสี่แปดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเก้า
ครับ อ่ะเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านหน้าจอแล้วนะฮะนี่คือเบอร์ท่านอ่าอดีตท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดของเรานะฮะเพราะฉะนั้นจังหวัดชัยภูมินะฮะท่านผู้ชมครับหรือไปติดต่อร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านถ้าจะซื้อในเรื่องของพลัสร้อยซึ่งเราจะมีตัววิ่งด้านหน้าจออยู่นะฮะหรือจะโทรมาสอบถามกับท่านปลัดแล้วก็ท่านนายกก็ได้นะครับในเรื่องของร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับเวลาเราจำกัดเหลือเกินนะท่านผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมคงจะถามคำถามกับท่านปลัดแล้วก็ท่านนายกครบถ้วนในเรื่องของการปลูกพริกแล้วก็ง่ายๆว่าเคสตัวนี้คือเคสพิเศษสำหรับการแช่เมล็ดพันธุ์การทำเตรียมพันธุ์ไปปลูกแปลงพริกเอาละนี่คือพลัสร้อยของเราล้วนๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับถือว่าตอบโจทย์ดีนะครับท่านครับพลัสร้อย
คือไม่เข้าใจต้องโทรมาถามก่อน
อืม ครับ
อย่า
อย่าคิดเองอย่าทำเอง
อย่าคิดเองครับ
<laughs> นะฮะสุดท้ายครับท่านครับอยากจะฝากอะไรถึงกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยมั่งครับพี่น้องเกษตรกรชมรายการเกษตรติดจอของเราอยู่เยอะเลยครับ
ครับผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับพ่อผมทำไร่ทำนา
อืม
เมื่อก่อน ไม่มีเคมี
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เคมีมันเยอะ เราน่าจะหันมาทำอินทรีย์
ครับ
มากกว่าเพื่อสุขภาพ
อืม
ของเราเองเพื่อคนที่เรารัก
ครับ อืม
แล้วก็เพื่อน ร่วมประเทศเราให้ได้บริโภคสิ่งที่บริสุทธิ์จริงๆเพราะของเราถือว่าเป็นครัวโลก
ครับ อือฮึ ครับ
เป็นครัวโลกเราต้องกินอาหารที่ดีปลอดสารพิษ
ฮะ ครับ
อายุจะยืนยาว
ฮะ
อยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
มันจะ ไม่ได้เป็นบาปนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
บาปแน่นอนถ้าเราฉีดยาวันนี้แล้วเก็บผลผลิตไปให้กับเขา
บาปนะ แล้ว คนอื่นเขาเสียเขาเรียกว่าเสียชีวิตผ่อนส่ง
ครับ
นะฮะการเกิดโรคมะเร็งโรคร้ายต่างๆก็เกิดจากการกินล้วนๆนะท่านครับ
ครับ
นะเพราะนั้นเองเนี่ยฮะคืออย่างที่บอกไว้ใบนี้เป็นใบคือยืนยันหรือการันตีนะฮะจากที่ท่านปลัดได้เอาผลิตภัณฑ์ไปส่งแล้วก็เขาก็จะออกใบนี้มาให้โดยการที่ใช้พลัสร้อยของเรา
ครับ
นะฮะว่าสินค้าที่นำออกเนี่ยหรือส่งไปเนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษจริงๆท่านผู้ชมครับสุดท้ายท่าน อดีตนายกท่านอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับเชิญครับ
ก็คงจะฝากถึงเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ อนาคตนะครับ พวกเราก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะครับถ้าเรายังอยู่ย่ำอยู่กับที่นะครับ เราก็จะสู้กับ คู่ต่อแข่งไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ต่างประเทศเองหรือในกลุ่มอาเซียนเองก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะครับก็การเลือก ซื้อสินค้าต่างๆนะครับก็คงจะต้องแข่งขันกันสูงถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองนะครับโดยเรายังใช้ เคมีอยู่นะครับ โอกาสที่พวกเราจะพลาดพลั้งนะครับตกเป็นรอง นะครับโอกาสที่ต่อรองราคาเขานี่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นพวกเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วล่ะนะครับในเรื่องการใช้สารเคมีลงให้น้อยลงที่สุดนะครับแล้วก็มาใช้อินทรีย์กันนะครับแน่นอนอาจจะใช้ควบคู่กันไปแต่ขอให้ให้น้อยๆนิดนึงนะกันนะครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับเคสพิเศษในวันนี้นะฮะที่ผมอุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อเดินทางมาหาท่านปลัดแล้วก็ท่านอดีตนายกตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยอย่าลืมนะฮะเบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอคุณผู้ชมอยู่ตลอดเวลาพรุ่งนี้ก็มาดูใหม่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณท่านปลัดครับวันนี้นะฮะรายการเกษตรติดจอหมดเวลาแล้วเราลากันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมสามคนลาไปแล้วสวัสดีครับ